เอ่อครับ สวัสดีครับ อืม จากช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งเนาะ ก็ จะมาพูด เรื่องบ้านเมืองเราครับ รู้สึกเป็นห่วง เป็นห่วง ทุกฝ่าย คนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะพวก น้องๆเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ ก็เป็นห่วงมาก เมืองไทยเราเนาะ เราเป็นคนไทย อยู่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ ผืนแผ่นดินที่ บรรพบุรุษของพวกเราได้ สละเลือดเนื้อและชีวิต ทับถมขึ้นมาจนเป็นแผ่นดินเนี่ยให้พวกเราได้อยู่ ครับ อยู่กัน สุขสบาย บรรพบุรุษเราสมัยก่อนลำบากมากครับลำบากมาก ถือหอกถือดาบ อาวุธทุกอย่าง เพื่อที่จะ ไว้ เอาไว้ป้องกัน ผืนแผ่นดินของตัวเอง เพื่อลูกหลานในวันหน้าจะได้อยู่อาศัยให้สุขสบาย แต่ กลับกลายเป็นว่ายุคสมัยเนี้ย ยุคสมัยนี้ เปลี่ยนไปหมดเลยครับ จากศึกสงคราม ภายนอก อย่างสมัยก่อนเนาะ กลับกลายเป็นว่า คนในประเทศกลับกลายมาต้องแบ่งแยกมาเป็น รบราฆ่าฟันทะเลาะกันเอง อืม จริงๆเป็นห่วงทุกฝ่ายครับ เป็นห่วงทุกฝ่ายเนาะ ไม่อยากให้คนไทยเราต้องมา ฆ่าฟันกันเองทะเลาะกันเอง <laughs> ลำพังภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้วครับก็ต้องดิ้นรนหากินกันหาเลี้ยงกัน หาหาเงินหาทองเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยง ชีวิตในครอบครัวนะครับก็ พอมามีเหตุการณ์ที่ว่าคนไทยต้องมาทะเลาะกันเองอีกเนี่ย ต่างความคิด ก็ ทำให้หวน นึกถึง ความเสียสละเนาะของของบรรพบุรุษเรานะครับ อ่าครับก็อยากจะวิงวอนให้ทุกฝ่ายนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ อ่าอยากให้นึกถึง คำคำพูดของพระพุทธองค์นะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ท่านตรัสไว้ว่า ไม่มีสันติภาพใดที่เกิดจากการด่าทอ และการใช้ความรุนแรงนะครับ เป็นเป็นอมตะวาจาซึ่ง ผ่านล่วงมา สองพัน กว่าปีก็ยังใช้ได้ในปัจจุบันนะครับก็อยากให้ทุกฝ่าย นำไปตรึกตรองเนาะ จากเสียงเสียงหนึ่งนะครับของ ของคนที่ไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรงขึ้นในประเทศเรานะครับเป็นห่วงทุกฝ่ายนะครับเป็นห่วงทุกฝ่ายโดยเฉพาะพวกเด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ เป็นห่วงมากครับ อยากให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันเนาะ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ